เฮ้ย
มังกรปิติ
ซื้อมาจากใครเนี่ย
หาใน Facebook เลย
แล้วเรื่องนี้อะไรอ่ะเอ้ยเด็กบิด เด็กคุณคุณนะ
คุณคุ้นจัง เนี่ยเราเล่นครั้งแรกเลยเนี่ย
ไปสุ่มเลยพี่ใครเริ่ม
ขอเริ่มก่อนแล้วกัน
ใครเปล่าใครเปล่า
เจเว่
แม่งเอ้ยงั้นดอชาร์จดอกันดอชาร์จดออุ้ยใจเกตอันนี้ เปิดสาม
เอ้ยแล้วแต่พี่ดิผมพี่ถามผู้เชี่ยวชาญเลย
เฮ้ย เอาไงดีวะผู้ชัน
อะไรครับไม่แล้ว
เอาอันไหนดีครับ
เพราะว่าผมแนะนำไปอันนี้ครับเพราะว่าอย่างอื่นมันเอาขึ้นไม่ได้แล้วไง
จริงเหรอครับ
ใช่ครับ มันที่เหลือมันเอาขึ้นไม่ได้แล้ว เขาบอกให้เอาแค่มึงกับไม่ติดกับร้อยบูขึ้น
อ๋อ โอเค
ซึ่งผมแนะนำเป็นอันนี้
อ๋ออย่างนี้นี่เอง อ๋อ
อ๋อ
ใช่ที่จะมันจะเอาขึ้นไง ที่
อ่า พี่ก็ต้องเอาขึ้นมือแล้วอย่างเงี้ยน่ะ
พี่ต้องเอาอันนี้ขึ้นมือ
อ่า โอเค
อ่า
ขึ้นมือนะ
จานิเกตไป
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว